ทีนี้คอนเสิร์ตนี้พิเศษเพื่อกลุ่มแฟนคลับคนรักหนุ่มเชนธนาโดยเฉพาะที่รักกันเหนียวแน่นมาตลอด หก ปีครึ่งค่ะ โดยจัด meeting พบปะสังสรรค์กันครั้งนี้ เชนนำเพลงสนุกๆมาร้องเต้นเอาใจเต็มที่ เพลงช้าซึ้งๆความหมายดีก็มีค่ะ เชนบอกว่าเพลงนี้ขอมอบให้รักครั้งล่าสุดที่เพิ่งเลิกรากันไปค่ะ
ฉันไม่มีวันจะหยุด รักเธอ ได้ เลย
ส่วนประเด็นที่หนุ่มเชนมีปัญหากับต้นสังกัดเจ้าตัวปฏิเสธ พร้อมฝากผลงานอัลบั้มชุดใหม่ให้ติดตามกันด้วยค่ะ
ช่วงช่วงเดือนนี้เนี่ยจะเป็นในซีนของอัลบั้มใหม่นะครับช่วงเดือนเมษายนนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วย
งานนี้หนุ่มเชนก็ชักชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงอย่างเชียร์ที่คำพร จอห์นสันเทวิน วิวณัฐพลและอีกหลายคนมาร่วมแจมด้วย เพิ่มดีกรีความคึกคักให้สนุกมันคูณสองไปเลยค่ะ
สนุกสนานยังไง
ค่ะ
ดีใจมากค่ะที่ได้มางานพี่เชน
ก่อนจะดีใจแป๊บนึงนะลูกขอเคลียร์กับคนนู้นก่อน
มี มีแฟนคลับเด็กโขงอยู่คนหนึ่งวันนี้
พี่เชนค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโถ
เป็นแฟนคลับของพี่เชนมานานแล้ว แต่วันนี้ไม่มีเสื้อเลยไปยืนอยู่ข้างหลังน้องเขา
ดิฉันก็เป็นแฟนคลับเขาค่ะ
ไอ้ยะ
เห็นไหมฮะไม่งั้นดิฉันจะมาทำไมน้องอาร์มประทับใจเลยในตัวพี่เชน
จริงหรือเปล่า
ก็พี่เขาเก่งอะครับเรียนก็เก่งแล้วแบบ เออกิจกรรมก็ดีอะครับเออกีฬาก็เก่งด้วย
น้องเขาเก่งนะ น้องเขาก็เก่งนะเนี่ย
ครับผม